สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คุณผู้ฟังที่อยากจะหาอ่านฉบับเต็มของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ซึ่งจะมีคอลัมน์อยู่หลายคอลัมน์แล้วก็มี ข่าวมีบทความที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะหาอ่านทางเว็บไซต์ ก็ได้ หรือว่าจะซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านเองที่บ้านก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องบรรยากาศเนี่ยวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบกันยายน บรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงจะ คึกคักทีเดียวนะครับบรรยากาศทางการบ้านการเมืองก็คงจะคึกคักตามไปด้วยเช่นกัน แต่เอาละครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงต่อไป วันนี้ผักกาดหอมก็เลยเอาเรื่องของ ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยเนี่ยมาเป็นหัวข้อ ในการพูดคุยวันนี้ เนื้อเรื่องว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ต้องตั้งตารอกันเลยนะครับวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับบ่ายสามก็รู้กันแล้วครับ ว่าหมู่หรือจ่า จะหยุดแค่นี้หรือว่าจะไปต่อ เรื่องนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในรอบปีเลยนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่อาคารศาลเองก็คงจะยัดทนานเต็มไปด้วยนักข่าวซึ่งน่าจะเดินเบียดกันเพราะว่าไม่มีที่ว่างสำหรับใครแน่ๆนะครับวันพรุ่งนี้ แน่นอนครับเช่นเรื่องการบ้านการเมืองนี่ก็เหมือนกันนาทีนี้เนี่ยมันไม่มีที่ว่างให้ใครได้เดินกันง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นผู้นำมวลชนล้วนแล้วแต่มีราคาที่ต้องจ่ายด้วยกันทั้งสิ้น ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแนวทางวินิจฉัยนะครับไม่ใช่คำพิพากษานะครับแนวทางในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีอยู่แค่สองแนวหลักๆเท่านั้นแหละครับ แนวที่หนึ่งก็คือวินิจฉัยตามคำร้องกับแนวที่สองก็คือวินิจฉัยตามคำร้องแต่เพิ่มเติมในรายละเอียดเพื่อความชัดเจนมากขึ้น ทีนี้ เราจะกลับไปดูคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านกันก่อน ทีละเรื่องทีละตัวอักษรทีละประเด็นนะครับคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าประสงค์ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ สิ้นสุดลงเนื่องจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบกำหนดเวลาตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสองและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ จ็ด ราชกิจจานุเบกษาเล่ม ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตอนพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้างองูยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยสามสิบหกตอนพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบแปดงองูสิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์จึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันจนถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ระยะเวลาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกินกว่าแปดปีนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป นี่แหละครับคำร้องฝ่ายค้านเข้ามาอย่างนี้ ซึ่งถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยตามคำร้องอย่างเคร่งครัดแล้วเนี่ยนะครับประเด็นเนี่ยมันก็จะแคบลง ประเด็นเนี่ยมันจะเหลือแค่ว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกครบแปดปีในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมหรือไม่ ถ้าใช่ก็จบถ้าไม่ใช่ศาลก็ยกคำร้องไปก็แค่นั้นมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ แต่ศาลเนี่ยอาจจะ ไม่ได้วินิจฉัยต่อว่าให้นับหนึ่งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ไปจบวันที่เท่าไหร่เพราะฝ่ายค้านอย่าลืมนะครับเขาไม่ได้ถามในประเด็นนี้นะครับ หากฝ่ายค้านอยากจะให้เคลียร์ในประเด็นนี้เนี่ยก็ต้องยื่นคำร้องขึ้นมาใหม่แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องใช้เวลาพิจารณา ส่วนจะนานเท่าไหร่เนี่ยไม่มีใครตอบได้หรอกครับเพราะขึ้นอยู่กับฝ่ายค้านว่าจะยื่นคำร้องใหม่เมื่อไหร่ด้วยนะครับ ส่วนอีกแนวทางนึงเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะวินิจฉัยเกินคำร้องก็ได้ คือถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าให้เริ่มนับตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มันก็ต้องมีรายละเอียดนะครับว่าเริ่มนับหนึ่งเมื่อไหร่แล้วก็ไปจบตอนไหน หลักๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแนวทางนะครับคือหนึ่งคือนับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือวันที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์ก็จะไปสิ้นสุดลงในวันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้เป็นแนวที่หนึ่ง แนวที่สองคือให้เริ่มนับหลังจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปแล้ววันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งก็คือวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ้ามาแนวนี้เนี่ยนะครับ จะไปสิ้นสุดเอาวันที่แปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าหากว่ามีการตีความรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดเนี่ยนะครับ ทุกตัวอักษรถ้ามีการตีความกันแล้วเนี่ยมันจะมีแนวทางที่สามเกิดขึ้นมาใหม่เพราะอะไรครับ เพราะว่าการเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ได้ใช้บทปกติในรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าใช้บทเฉพาะกาลตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองให้สวทั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจึงไม่ได้เป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สามสิบห้า คน ประกอบกันเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน วรรคสองครับนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคสามนะครับให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี และก็วรรคที่สี่ครับนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังจากพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเพราะฉะนั้น นี่แหละครับจนถึงวันนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่ายังไม่มีการนับหนึ่งกันเลยนะครับแต่แนวทางนี้เนี่ยแหมดูแล้วมันก็จะสุดโต่งไปหน่อยนึง แต่ถ้าหากว่าจะพิจารณาจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าการนับหนึ่งตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นเลย ถ้าเป็นแนวนี้นะครับนี่แหละครับ นั่นคือแนวทางที่ควรจะรู้ไว้ก่อนก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยออกมา แต่อย่างว่านะครับศาลท่านอาจจะมีแนวทางวินิจฉัยที่แตกต่างกันออกไปก็ได้แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องอ้างอิงตามตัวบทในรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับ จะให้เหตุผลเหมือนกับคดีซุกหุ้นจำได้ใช่ไหมครับ ให้เหมือนกับคดีซุกหุ้นในอดีตไม่ได้เหตุผลในครั้งนั้นเนี่ย จุมพลณสงขลาซึ่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากในคดีดังกล่าวเนี่ยให้เหตุผลเอาไว้ท่านผู้ฟังฟังนะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมก็ตัดสินของผมโดยยึดหลักประชาธิปไตยและหลักรัฐศาสตร์ว่านายกทักษิณเนี่ยไม่ได้มีความผิดสาเหตุที่ผมตัดสินแบบนี้ก็เพราะผมเห็นแล้วว่าประชาชนก็พร้อมใจกันเทคะแนนเสียงให้กับไทยรักไทย สิบเอ็ด ล้านเสียงนี่คือเสียงสวรรค์ของประชาชนที่พร้อมใจกันเลือกทักษิณให้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสิบกว่าคน จะมาไล่เขาลงจากตำแหน่งได้ยังไงวันนั้นถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่านายกทักษิณผิดป่านนี้คุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะได้เห็นพลังของประชาชนที่มาให้กำลังใจนายกทักษิณวันที่มาชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญไหมล่ะครับ ขนาดกล้านรงค์จันทิกซึ่งเป็นเลขาธิการปปชเนี่ยยังต้องหลบออกไปทางประตูหลังศาลรัฐธรรมนูญเลย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไล่เขาออกไปป่านนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถูกเผาไปแล้วตั้งแต่วันที่ตัดสินคดี นี่แหละครับเป็นเหตุผลของ จุมพลณสงขลาเมื่อตอนที่ดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในคดีซุกหุ้นทักษิณ ผักกาดหอมบอกว่าเหตุผลแบบนี้เนี่ยมันต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเพราะมันไม่มีม็อบไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยนะครับว่าจะต้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ต่อเท่านั้นม็อบนี้ไม่มีครับ เช่นกันครับวันที่สามสิบวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ จะมีม็อบไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะตรงข้ามกับเมื่อคราวซุกหุ้น คราวนี้จะไปกดดันห้ามวินิจฉัยเข้าข้างพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องไม่เอามาเป็นองค์ประกอบในการวินิจฉัยแน่นอนประเด็นนี้ตัดทิ้งไปได้เลยทุกอย่างต้องเป็นไปตามตัวบทของรัฐธรรมนูญครับ ส่วนไอ้ใครจะพอใจหรือใครจะไม่พอใจคำวินิจฉัยอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจะต้องคำนึงถึงแต่ประการใดและไม่เป็นเหตุ ให้ต้องเบี่ยงเบนคำวินิจฉัยด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยผักกาดหอมบอกว่า บทบาทของพลเอกประยุทธ์ที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าวาระการดำรงตำแหน่งยังไม่สิ้นสุดนะครับจบงานใหญ่งานนี้ เมื่อเคลียร์งานเก่าหมดไปแล้วเนี่ย เราอาจจะได้เห็นการแสดงสปิริตทางการเมืองอาจจะนะครับ อาจจะเป็นสปิริตที่นักการเมืองที่อ้างตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยก็ได้ สปิริตที่ว่านี้คืออะไรคือการที่เราเนี่ยนะครับอาจจะได้ยินวลีอมตะอีกสักครั้งหนึ่ง วลีอมตะที่ว่านี่คืออะไรคือประโยคที่บอกว่าผมพอแล้วนะครับ